ก็ไปก่อนนั่นแหละครับไปก่อนอาวุธยังไงไม่สู้สักยกหนึ่งต่อยอย่างเดียว มึงลองสู้กูเลยดิ นี่ไม่สู้เลยต่อยมวยวิ่งอย่างเดียวกรรมการตัวเบิ้ลก็อย่างนี้จงอย่างเดียว มวยอยากให้ชนะมันต่อยง่ายแต่มันเจ็บแม่
ครับน้องชายอ่ะสัมภาษณ์หน่อยแล้วกันเป็นไงบ้างครับดูเหมือนว่าค่อนข้างหนักพอสมควรกับเกมการชกวันนี้
ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นครับน้อง
ก็อยู่ข้างเชือกต่อยยากครับ
ต่อยยากใช่ไหมแล้วจังหวะวงในเป็นไงวันนี้ขึ้นคอได้ลำบากมาก
เป็นรัดเอวด้วย
อืมคารัดเอวด้วยใช่ไหม
แยก
โดยรวมแล้วพอใจผลงานตัวเองไหมครับวันนี้
ก็อืดๆไปหน่อยครับ
เพราะอะไรเพราะอะไรครับน้องอืด
อยู่ข้างเชือกมันต่อยยาก
อืมคือด้วยสไตล์การชกของเขามันจุกจิกข้างเชือกทำให้เราต่อยยากใช่ไหม
ใช่ครับ
แล้วมองว่าเขาหนีมากไปไหม
ก็น่าจะมีเยอะครับ
หนีทุกยกพี่ถ้าไม่หนีนะสู้ผมนี่สู้กันดิอย่าหนีอย่าถอยกันอยู่นี่เห็นไหมพอพอที่ราคาไปเร็วเพราะพอมันเกี่ยวเชือกปั๊บกรรมการไม่เตือนราคามันไปแล้วเซียนมวยมันดีตาใช่ไหมล่ะ
อืม วันนี้ชก
ผมแล้วพอเลยทำไง
ในส่วนของเรานี่ผลการตัดสินนี่เราโอเคไหม
ราคาไปก่อน
ก็โอเคครับ
โอเคนะก็ลูกเกมเราอึดอัดอะไรบ้าง
ราคาไปไปเยอะ
อืมก็เลย
แล้วปลายยกห้าที่เราสองนี่ โดนไหมน้อง
โดนครับ
โดน ถ้าคิดว่าไม่มีเชือกหล่นไหม
เจ็บ ก็
อ่ะนี่ครับโทษขอโทษครับ จังหวะนั้นโดนเต็มๆไหม
อะไรนะ
จังหวะสอบจะโดนเต็มๆไหม
ก็โดนครับผมเจ็บเลย
เจ็บเลยใช่ไหม
อืม
อืม น้ำหนักวันนี้ชกเท่าไหร่ครับน้อง
ร้อยสามสามครับ
ดีที่สุดจากครับน้ำหนักนี้
น่าจะได้ครับ
ได้แล้วเนาะ
สักหน่อยก็ได้ครับ
แก้มืออีกสักครั้งเป็นไง
ก็ได้ครับ
ได้อยู่เนาะ
ครับทำโปรโมเตอร์จัดประกาศ
อ่ะฝากอะไรถึงแฟนคลับ เอฟ ซี เราหน่อยครับวันนี้
ก็วันนี้ก็ ก็ตัวเตียบ ผมแข่ง ไปล้างเงินผมจะขยันต่อไม่ดีวันนี้
ครับน้องเป็นกำลังใจให้ครับผมสู้ๆครับ
สู้ๆครับ
ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับ
ชนะบ้าง